พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญการให้ธรรมเป็นทานว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดและเป็นสุดยอดแห่งการให้ทานทั้งปวง ผู้ให้ธรรมะเป็นทาน ถือว่าเป็นผู้ให้ความเป็นคน ให้สติปัญญา ให้ความพ้นทุกข์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ สามว่านมงคล คุ้มครองป้องกันภัย เรียกทรัพย์ บันดาลโชคลาภ มีเงินเหลือกินเหลือใช้ไม่อดอยาก หามาไว้ที่บ้านสักต้น นำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ต้นไม้มงคล ว่านมงคลและความเชื่อ ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่สังคมไทยเรามาช้านานนะคะ และเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ต้นไม้ทำให้บ้านเรือนร่มรื่น อากาศดี มีชีวิตชีวา รู้สึกผ่อนคลาย สบายตา สบายใจ นอกจากนั้นก็ยังช่วยเสริมความเป็นมงคล เสริมโชคลาภให้กับผู้ที่ปลูกอีกด้วย แต่มีเคล็ดลับที่สำคัญ คือหากท่านอยากปลูกต้นไม้มงคล ว่านมงคลเพื่อเสริมดวงแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านให้ปฏิบัติดี คือต้องหมั่นทำบุญรักษาศีล สวดมนต์ คิดดี ทำดี พูดดี และที่สำคัญท่านต้องทำงาน ขยันทำงาน รู้จักอดออม บริหารทางการเงิน แล้วต้นไม้มงคลว่านมงคลนั้นจะช่วยเสริมดวงให้ท่านดียิ่งขึ้นค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เพราะเนื้อหาต่อไปนี้เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลค่ะ สามว่านมงคล คุ้มครองป้องกัน เรียกทรัพย์ บันดาลโชคลาภ ว่านมงคลต้นที่สาม ว่านมหาบัว ว่านมหาบัวถือเป็นอีกหนึ่งว่านมงคลที่หายากในปัจจุบันนะคะ แต่ว่านชนิดนี้มีดอกสีขาวสวยงาม สะอาดตาสบายใจ และถือเป็นหนึ่งในว่านไตรภาคีค่ะ ว่านมหาบัวนั้นจัดเป็นพืชล้มลุกค่ะ อยู่ในตระกูลกวักใบพาย มีลำต้นหรือหัวคล้ายหอมหัวใหญ่ค่ะ ส่วนใบจะมีสีเขียวเป็นมันเงา เป็นลักษณะใบเดี่ยว เรียวยาว ตั้งตรง ปลายใบมน แผ่นใบหนา คล้ายกับต้นว่านกวักแม่ทองใบค่ะ เวลาออกดอกจะออกดอกเป็นสีขาว มีลักษณะเป็นช่อ เวลาหุบหรือเวลาดอกตูม จะดูคล้ายกับดอกบัวค่ะ จึงเป็นชื่ออันเป็นนามมงคลว่าว่านมหาบัวนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นดอกของว่านก็ยังมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ในสมัยก่อนมักนิยมปลูกว่านมหาบัวเพื่อเป็นไม้ดอกไม้ประดับ ตลอดจนตามร้านค้า นอกจากนั้นก็ปลูกไว้ที่บ้าน เพราะมีความเชื่อว่า ปลูกว่านมหาบัวไว้ เชื่อว่าจะให้คุณด้านเมตตามหานิยม คุ้มครองป้องกันภัย นำความสงบสุข ร่มเย็นความดีงาม ความเจริญรุ่งเรือง เสริมโชคลาภสิริมงคล มาสู่ผู้ที่ปลูกและผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้าน ซึ่งสมัยโบราณก็ยังเชื่อว่าเป็นว่านเสี่ยงทายด้วยค่ะ เพราะถ้าหากบ้านไหน ว่านมหาบัวออกดอกท่านให้นำผ้าขาวมาผูกรับขวัญ แล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพร เชื่อว่าพรนั้นจะเป็นจริง หรือบางท่านอาจจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน ในสมัยโบราณท่านว่า ว่านมหาบัว ถือเป็นหนึ่งในตัวแทนของคุณงามความดี ความสุข ความสงบมาสู่ผู้ปลูกค่ะ เพราะว่าดอกของว่านมหาบัวนั้น มีลักษณะคล้ายกับดอกบัว มีสีขาวบริสุทธิ์สามารถนำไปบูชาพระได้ เคล็ดลับในการปลูกว่าน ครูบาอาจารย์ท่านให้ปลูกว่านมหาบัวในวันพฤหัสบดีข้างขึ้นเท่านั้น และก่อนรดน้ำทุกครั้ง ให้ท่านเสกน้ำรดด้วยคาถา นะโมพุทธายะ เป็นจำนวนสามจบถึงเก้าจบเสมอ เพื่อให้ว่านนั้นมีความขลังมากยิ่งขึ้นค่ะ ว่านมงคลต้นที่สอง ว่านเพชรนารายณ์ ว่านเพชรนารายณ์หรือขุนโจรกลับใจ หอกนารายณ์ จัดเป็นว่านมงคลชั้นสูง และเป็นว่านมงคลเก่าแก่ที่ทรงอานุภาพและมีอิทธิฤทธิ์มาก แล้วก็หายากในปัจจุบันนะคะ จัดเป็นว่านมงคลโบราณที่นิยมปลูกไว้ตามบ้าน เพื่อความเป็นมงคล และเป็นไม้ประดับมงคล ว่านเพชรนารายณ์นั้นมีจุดเด่น คือเป็นว่านที่มีหัวเป็นเง่า เติบโตเป็นลำต้นขึ้นมาจากใต้ดินค่ะใบเป็นรูปหอก พื้นใบสีเขียว มีร่องตื้นๆ เรียงเป็นขีดตามความยาวของตัวใบ ห้าถึงหก ร่อง ปลายใบเรียวแหลม มีก้านตรง คล้ายหอก โคนใบมนเข้าหาก้านใบ มีดอกสีขาว จากนั้นจะกลายเป็นสีแดงผสมสีเหลืองค่ะ ซึ่งลักษณะจะคล้ายกันกับดอกหงอนไก่ ฝักดอกเป็นสีขาวออกดอกในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมของทุกปีค่ะ ความเชื่อด้านความเป็นมงคล มีความเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกไว้ จะให้คุณด้านคุ้มครองป้องกันภัย และคงกระพันชาตรีค่ะ เพราะในสมัยก่อน เวลานักรบต้องออกรบ นิยมพกติดตัวไปด้วยตลอดเวลา เพราะเชื่อว่าจะทำให้ข้าศึกเกรงขาม มีชัยชนะเหนือศัตรู และมีชัยชนะทุกประการ ข้าศึกเป็นจังงัง ยอมอ่อนน้อมโดยสิ้นเชิง นอกจากนั้นยังช่วยกำบังภัย แล้วก็ยังเชื่อว่าเป็นว่านที่ให้คุณด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม เสริมสิริมงคลให้กับผู้ปลูกและคนในบ้าน บางตำราก็ว่าหากปลูกว่านนี้ เวลามีใครที่กำลังโกรธหรือกำลังจะมาหาเรื่อง ท่านว่าเมื่อคนผู้นั้นเดินผ่านว่านต้นนี้เข้ามา เชื่อว่าจะเป็นณจังงัง ผู้นั้นจะพูดไม่ออกแล้วจะเปลี่ยนใจจากร้ายกลายเป็นดีค่ะว่านเพชรนารายณ์ควรปลูกในวันพฤหัสบดีถึงจะดีค่ะ ก่อนปลูกว่านและรดน้ำว่าน ท่านให้เสกด้วยคาถาพุทธมนต์ นั่นก็คือคาถาพุทธคุณ คืออิติปิโสภควา ถึงภควาติค่ะ เป็นจำนวนสามจบ แล้วค่อยรดน้ำจึงจะดีค่ะ ว่านมงคลต้นที่หนึ่ง ว่านสี่ทิศ ว่านสี่ทิศจัดเป็นหนึ่งในว่านมงคลยอดนิยม นิยมปลูกตามหน้าบ้าน ปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับ นำมาตกแต่งสวน มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาว่านนี้ออกดอก ดอกมีสีสันสดใสสวยงามมาก แล้วก็มีเสน่ห์น่ามอง แล้วก็มีหลากหลายสีตามแต่ละสายพันธุ์ว่านสี่ทิศจัดเป็นไม้หัวค่ะ คือมีลำต้นเป็นหัวอยู่ใต้ดินคล้ายกับหอมหัวใหญ่ ใบมีสีเขียวสดเป็นมันเงา คล้ายกับรูปหอกเรียวยาว ขอบใบเรียบ คล้ายใบเตย ดอกมีสีส้ม สีชมพู สีขาว สีแดง แล้วแต่สายพันธุ์ค่ะ ซึ่งก้านดอกจะแทงสูงขึ้นจากกอ แล้วจะทยอยออกดอกที่ปลายก้านดอก ประมาณ สี่ถึงแปด ดอกค่ะ ซึ่งดอกจะคล้ายกับรูปถ้วย ดอกแยกออกเป็นหกกลีบ หันไปทางสี่ทิศ จึงเป็นที่มาของว่านสี่ทิศนั่นเองค่ะว่านสี่ทิศมีความเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกไว้จะช่วยให้คุณด้านปกป้องคุ้มภัย กันสิ่งชั่วร้าย กันสิ่งอัปมงคล รวมถึงอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผี ปีศาจทั้งหลายไม่ให้เข้ามากล้ำกลาย รวมไปถึงช่วยเสริมสิริมงคล เสริมบารมีให้กับผู้ที่อยู่อาศัย ให้พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง และความสงบสุข เหมือนดั่งนามมงคลที่ว่าว่านสี่ทิศนั่นเองค่ะนอกจากนั้นแล้วยังถือเป็นว่านเสี่ยงทาย ถ้าบ้านไหนว่านสี่ทิศออกดอกพร้อมกันทั้งสี่ดอก แล้วก็มีความสมบูรณ์สวยงามดี ท่านให้หาผ้าสามสีมาผูกค่ะ เพราะเชื่อว่าผู้ที่ปลูกเลี้ยงว่านนี้ อีกไม่นานจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน หรือถือเป็นลางดีที่ท่านจะประสบความสำเร็จหรือประสบสิ่งที่ปรารถนาตามที่มุ่งหวังไว้ทุกประการค่ะเคล็ดลับการปลูกว่าน คือท่านให้ปลูกว่านสี่ทิศไว้บริเวณหน้าบ้าน ในวันพฤหัสบดีข้างขึ้น เก้าถึงสิบห้า ค่ำค่ะ เวลาปลูกและรดน้ำว่าน ให้ท่านเสกด้วยคาถา มีลาภไม่ขาดสาย คือให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม เป็นจำนวนหกจบค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้เกี่ยวกับต้นไม้มงคล ว่านมงคลและความเชื่อ ที่ KORAPI นำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่สนใจ ไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ